พบศพสุลต่านบุคคลสำคัญเชื้อพระวงศ์เมืองดูไบนักท่องเที่ยวน้ำตกโตนประวัติจังหวัดพังงาเสียชีวิตหลังสูญหายกว่า 24 ชั่วโมงคาดเกิดอุบัติเหตุลื่นพลัดตกก่อนจมน้ำดับท่ามกลางความเสียใจของเหล่าเพื่อนที่ร่วมเดินทางมาด้วย เกิดเหตุเพลิงไหม้ตลาดปอยเปตฝั่งกัมพูชาวอดโกดังเก็บเสื้อผ้ามือสองเสียหายกว่า 3 ล้านบาทขณะที่ไทยระดมส่งรถดับเพลิงเข้าช่วยใช้เวลากว่าชั่วโมงจึงสามารถคุมเพลิงไว้ได้ รวบสาวเขมรซุกเงินดอลลาร์สหรัฐกว่า 200,000 ลักลอบนำออกนอกประเทศถูกตม.สระแก้วรวบได้คาด่านคิดเป็นเงินไทยมูลค่ากว่า 6 ล้านบาทคาดเป็นเงินของขบวนการค้าเงินข้ามชาติ สาวนครศรีธรรมราชจัดงานศพ 9 วัน 9 คืนให้แก่ทวดย่าทองคำงูเหลือมยักษ์อายุกว่า 100 ปีทำพิธีเหมือนคนเชื่อเข้าฝันไม่ให้ฝังไม่ให้เผา
เอาละครับมาถึงช่วงเวลาสำคัญท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทเนชั่นมัลติมีเดียกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะครับก็มีมติให้เพิ่มทุนจดทะเบียนนะครับเป็น
ครับ
3,377 ล้านหุ้นนะครับ แล้วก็เสนอขายต่อผู้ถือหุ้นเดิมนะครับ 1,647 ล้านหุ้นอัตราส่วน 1 หุ้นเดิมต่อ 1 หุ้นเพิ่มทุนในราคาหุ้นละ 1 บาท
ครับ
แล้วก็แจกวอร์เรนต์อายุ 5 ปีนะครับโดยให้สิทธิ์ 1 หุ้นใหม่ต่อ 1 วอร์เรนต์ในราคา 1 บาทนะครับซึ่งวันนี้ทางเครือเนชั่นนะครับทั้ง
เพราะว่า
เนชั่นมัลติมีเดียกรุ๊ปนะครับทั้งบริษัทในเครืออีก 2 บริษัท คือบริษัท NBC นะครับบริษัทนายได้ประกาศระดมทุนนะครับ
ใช่ครับ
ของเยาวชน
2,000 ล้านบาทเพื่อ
ครับ
จังหวัด
เตรียมตัวที่จะเข้าร่วมประมูลดิจิตอลทีวีนะครับทุกประเภทโดยเฉพาะยิ่ง ใน 3 ช่องนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องข่าวช่องวาไรตี้ทั่วไปแล้วก็ช่องเด็กกับเยาวชนนะครับ
ครับ อา
ซึ่งก็เป็นการระดมทุนเพื่อ แต่เตรียมตัวจะไปประมูลนะฮะผู้บริหารของเราก็มีความมั่นใจนะฮะ อย่างน้อยเราก็มีความพร้อมเต็มที่ทั้งแหล่งเงินทุนบุคลากรประสบการณ์
ครับ ครับ
ในขณะที่ผู้ถือหุ้นใหญ่ของเครือนะครับก็มีความมั่นใจยืนยันนะฮะใช้สิทธิ์ซื้อหุ้นเพิ่มทุนเต็มจำนวนนะฮะ
ครับ
ผู้ถือหุ้นใหญ่ก็พร้อมอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เรามีเสียงของผู้บริหารให้ฟังกันนะครับท่านผู้ชมครับเชิญฮะ
คณะกรรมการบริษัททั้ง 3 บริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของเครือเนชั่นคือ NMG NBC และ Nine เนี่ยได้อนุมัติ เมื่อวันศุกร์ 15 กุมภาพันธ์ ให้เพิ่มทุนรวมกันแล้วเนี่ย3บริษัทจะเพิ่มทุน 2,100 ล้านบาท เป้าหมายหลักเลยครับคือการเข้าไปประมูลดิจิทัลทีวีในทุกรูปแบบ ทุกประเภท เพราะว่าเราเชื่อว่าเราพร้อม ที่จะทำวาไรตี้ทีวี ทำทีวีข่าวและทำทีวี ของเยาวชนและครอบครัว จังหวะนี้จะเป็นการพลิกโฉมโทรทัศน์ของประเทศไทย และเครือเนชั่นได้ ผลิตรายการโทรทัศน์มาในทุกรูปแบบแล้ว ประสบการณ์เราอย่างน้อย 20 กว่าปีแล้วครับที่เราทำทีวี และเราก็เป็นผู้บุกเบิกการทำทีวีในรูปแบบต่างๆตั้งแต่มีเคเบิลทีวี ตั้งแต่ เราเข้าไป สร้างปรากฏการณ์ใหม่ในการเปิด ITV ทีวีเสรีแห่งแรกของประเทศไทย และ ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมก็รู้จัก เนชั่น จาก รายการต่างๆในฟรีทีวีที่เราได้ไปทำเกือบทุกช่องนะครับ 3 5 7 9 11 ITV เนี่ยเนชั่นได้ไปทำฝากฝีมือเอาไว้แล้ว เพียงแต่ คนส่วนใหญ่เนี่ยต้องการเห็นว่าเนชั่นสามารถที่จะบริหารทั้งสถานีตลอด 24 ชั่วโมงทั้งเป็นช่องวาไรตี้ช่องข่าวและล่าสุดนี่คือช่องเด็กเนี่ย ต้องมีโอกาสและโอกาสนั้นก็มาถึงแล้ว
พูดแบบนี้หมายความว่าพร้อมท้าชนกับฟรีทีวีเหรอคะ
ครับเราพร้อมที่จะพิสูจน์ฝีมือกับการทำทีวีในทุกรูปแบบเพราะว่าเราเชื่อว่าประเทศไทยยังต้องการ รายการทีวีช่องทีวีเต็มรูปแบบ ยี่ห้อเนชั่นจริงๆครับ
แล้วก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับว่า กสทช.ที่จะให้มีการประมูลช่องข่าว 5 ช่อง อย่างน้อยที่สุด Nation Channel น่าจะเป็น1ใน 5 ช่อง เพราะว่าถ้า เทียบจากเรตติ้งของ Nielsen เองแล้วเนี่ย Nation Channel เองเป็นอันดับหนึ่งในทีวีดาวเทียม แล้วก็เคเบิลนะครับ แล้วก็แม้กระทั่งบนเว็บไซต์ เราก็เป็น โทรทัศน์ที่มีคนเข้าชมผ่านเว็บไซต์ทางออนไลน์มากที่สุดมากยิ่งกว่าฟรีทีวีด้วยซ้ำไป
การเพิ่มทุนในครั้งนี้นะคะก็ให้สิทธิ์กับผู้ถือหุ้นเดิมด้วยในฐานะผู้ถือหุ้นใหญ่อย่างคุณสิทธิชัยแล้วก็คุณเสริมสินเองนะคะจะใช้สิทธิ์เต็มจำนวนไหมคะ
ชีวิตผมทั้งชีวิตก็เกิดกับเนชั่นครับอยู่ถึงทุกวันนี้ 42 ปีแล้ว โอกาสอย่างนี้มันมาครั้งเดียวในชีวิต เราได้ทำเนชั่นมา เพื่อพิสูจน์ว่าสื่อที่รับผิดชอบที่มีจริยธรรม สามารถจะทำสื่อที่ดีได้และเป็นธุรกิจที่ดีได้ด้วย ฉะนั้นเพิ่มทุนครั้งนี้ แน่นอนเลยครับว่าผมจะต้อง ใช้สิทธิ์เต็มที่ในการที่จะซื้อหุ้นเพิ่มทุน และถ้ามีเหลือผมก็ยังจะซื้อเพิ่มอีกครับ และผมก็ชวนคุณเสริมสินซึ่งก็เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ร่วมกันเนี่ย ว่าครั้งนี้เป็นสำหรับผมเนี่ยนะครับเป็นภารกิจ สำคัญที่สุดในชีวิตสำหรับอาชีพ สื่อมวลชนของผมเนี่ย เต็มที่เป็นครั้งเดียวที่ผมจะทำให้เครือเนชั่นเนี่ยมีความยั่งยืนถาวรและให้สังคมของไทยทั้งหมดได้ประโยชน์จากการที่เราเข้าไปสร้าง ปรากฏการณ์ใหม่ในดิจิทัลทีวีครับฉะนั้นแน่นอนครับว่าผู้ถือหุ้นรายใหญ่คุณเสริมสินกับผมเนี่ยจะ สนับสนุนเต็มที่ตัวเองก็จะลงเต็มที่แล้วก็จะชักชวนให้นักลงทุนทั้งรายกลางรายย่อยทั้งหลายเนี่ยมาร่วมกันสร้างปรากฏการณ์นี้ร่วมกันครับคุณสมศิลป์ ยืนยันไหมครับ
ครับก็ ยืนยันว่าเพิ่มเหมือนคุณสุทธิชัยนะครับแล้วก็ถ้าเหลือก็จะใครไม่เอาก็จะเอาด้วยครับ <laughs> แต่ที่สำคัญอยากจะเรียนให้ทราบว่า ตามมติของคณะกรรมการเนี่ยนะครับ การเพิ่มทุนของ NBC กับ Nine เนี่ยนะครับ ซึ่งตัว Nation NMG ถือหุ้นใหญ่ ถ้าผู้ถือหุ้น NBC เพิ่มไม่หมดนะครับ NMG ก็พร้อมที่จะเพิ่มทั้งหมดเลยที่เหลือนะครับหรือ Nine ก็เช่นกันถ้าผู้ถือหุ้นรายย่อยของ Nine เพิ่มไม่หมด NMG ก็ยินดีที่จะรับที่เหลือทั้งหมดเลย เพราะเราก็มั่นใจเหลือเกินครับว่าอนาคตมันจะไปได้อีกเยอะครับ
นี่ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ก็พร้อมแล้วผู้ถือหุ้นรายย่อยมากๆอย่างเราก็พร้อมด้วย
ครับ
ย่อยมาก
อืม
<laughs> เราเป็นพนักงานด้วยนะฮะ
ครับ
นายก็คือบริษัท Nation International Edutainment จำกัดมหาชน
ๆครับ
นะฮะก็อยู่ในเครือของทาง Nation ด้วยนะครับ
ครับ
นี่นะฮะเอาละหมดเวลาพอดี
ใช่ครับเรา
นะฮะวันนี้เราจะลาไปด้วย
จะลาไปด้วยคลิปภาพที่ชาวรัสเซียเขาถ่ายกันได้ตอนอุกกาบาตตก
อ๋อ
มีหลายมุมมองนะฮะ
ครับแล้วคืนนี้ตี 2 กว่าๆตี
25
ครับ
2:25นะฮะ ก็มา
ลุ้นบอลกัน
ลุ้น <laughs> ลาไปก่อนนะพบกันวันจันทร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ